ขอคำถามต่อไปเลยดีกว่า ขอแบบเด็ดๆเหมือนเคย
อันนี้จะแรงหน่อยนะ แต่ว่าถามกันมาเยอะจริงๆนะคะคำถามข้อต่อไปคือ <coughs> เขาถามมาว่า
อะไรฮะ
อวัยวะ ตรงนั้นของผู้ชายเนี่ย
อืม
ไม่แข็งแรง
อืม
มีวิธีการฟื้นฟูให้กลับมาแข็งแรงแบบเดิมไหม อย่างนี้มีวิธีการยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม ฮะ
มันเธอจะพูดก็กระไรอยู่ก็ให้ผู้เชี่ยวชาญตอบแล้วกัน
ก็ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตอบนะฮะ
แต่พี่ก็เชี่ยวชาญในบางทีโอ๊ย ไปฟังผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะ
<laughs> ครับ
ถ้าเห็นว่าอวัยวะเพศของคุณผู้ชายเนี่ยไม่แข็งตัวหรือแข็งตัวได้ไม่นาน จะมีวิธีการแก้ปัญหาได้หรือไม่บอกเลยว่าสามารถทำได้ค่ะ คือเรามีทั้งยานะคะในการที่รักษาคือยากินก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรืออาจจะเป็นการฉีดนะคะ หรือการทำ shock wave นะคะ การทำ shock wave เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่กระตุ้นให้เส้นประสาท แล้วก็เส้นเลือดบริเวณอวัยวะเพศชายเนี่ยนะคะมีการกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ปลอดภัย แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้พวกสมุนไพรนะคะสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องการใช้อาหารเสริมที่มีสมุนไพรเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และต้องเป็นของแท้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการรับรองผ่านเขาเรียกว่าอาหารแล้วก็ยาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ มีอย.รองรับสำคัญมากๆที่สมุนไพรที่อยู่ข้างในจะต้องเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญที่สุดควรจะปรึกษาคุณหมอนะคะ ในการใช้ทุกครั้ง เพราะว่าบางท่านมีโรคประจำตัวโรคหัวใจ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ครับผมได้รับคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะฮะ ทอมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่เป็นท่านชายที่มีปัญหานะฮะ ก็มีปัญหาแบบหลบๆซ่อนๆไม่กล้าถามบ้างและออกตัวบ้าง
ค่ะ
วันนี้เชื่อว่าไขข้อข้องใจอย่างแน่นอน
อือฮึ
นะฮะ
และอีกอย่างตามที่ผู้เชี่ยวชาญได้บอกมานะคะมันอาจจะมีมากมายหลายวิธีในการช่วยนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะแล้วจะหาวิธีอะไรไปให้ยุ่งยากพยายามที่จะฝึกอย่างนั้นอย่างนี้ไปทำไมล่ะ
ใช่ อืม
อยู่ตรงนี้แล้วไงกับผลิตภัณฑ์ ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ของเราที่จะช่วยคุณนะคะยิ่งปัญหาที่ข้อที่ผ่านมาเนี่ยนะบอกเลยว่าตรงจุดนี้นะอยู่กับ ดี บี เอ็ม พี มานานแค่ไหนผู้ชายในชีวิตทุกคนต้องใช้ ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus เพราะว่าไม่งั้นเธอก็ไม่มั่นใจไงว่าเขาเนี่ยนะจะมีสุขภาพที่แข็งแรงหรือเปล่าถ้าใครก็ตามผู้ชายคนไหนที่ดูแลด้วย
อืม ครับ
ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ก็มั่นใจได้เลยว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่รักตัวเอง
อืม
รักสุขภาพและใส่ใจทั้งตัวเองและคู่ของเขา
ครับ
แล้วพี่จะรู้ว่าสุขสุดๆเป็นยังไง